สวัสดีชาวไบเกอร์ทุกคนนะครับ เจอกันกับผมในรอบนี้นะครับ รอบบ่ายภาคกลางวันแน่นอนว่าตั้งใจจะมาเจอกับทุกคนใน สอง คลิป อาจจะเป็นพอดแคสต์ในรอบดึก หรืออาจจะเป็นคลิปปกติก็ติดตามกันได้นะฮะ แวะมาซื้อส้มตำนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาทักทายทุกคน พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าสดชื่นร่มรื่นดีมากต้นไม้เยอะ หยิบยกเอาเรื่องราวของน้องก้อง สมเกียรติจันทรามาเล่านะครับ เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยพรุ่งนี้มะรืนอ่ามะรืนนี้นะครับวันศุกร์เนี่ยเกมการแข่งขันที่สนามโมเตกิในญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็น home race ของทางทีมต้นสังกัดของก้องนั่นคือทีม Honda เอเชียนะฮะ ผลงานที่เรียกว่าน่าผิดหวังนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดที่มาจากคนอื่น แล้วก้องเองก็จะเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายในตรงนั้นนะครับ ที่รับไปเต็มๆเลยทำให้ทั้งสองคนทั้งไอโอกุระแล้วก็ก้อง สมเกียรติไม่มีคะแนนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในอินเดีย เป็นการแข่งขันที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ก้องนั้นหลุดออกจากการแข่งขันไปตั้งแต่ในช่วงแรกรู้สึกว่าคนที่เป็นตัวเปิดเลยก็คือเจเรมี่อาโคบ้านะครับ ก็ร่วงไปทั้งหมด ห้า คัน ก้องก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นที่หลุดออกไป มันเหมือนประมาณว่าเหมือนบุญมีแต่กรรมบังเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ทำไมผมเรียกแบบนั้นฮะ ก็ก้องเนี่ยโดนไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมากมายนัก แล้วทีนี้ธงแดงไปปุ๊บนั่นหมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเอารถเนี่ยเข้าไปในพิท นะฮะแล้วก็ทำการแก้ไขทำการซ่อม แล้วก็กลับมาลงแข่งขันได้ ก็หมายความว่ามีโอกาสนะครับที่ก้องเนี่ยนะฮะจะเรียกว่าต่อสู้เพื่อได้คะแนนหรือแม้กระทั่งต่อสู้เพื่อ top สิบเพื่ออะไรเพื่อหัวแถวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันมันโอกาสมันเปิดกว้างแล้ว แต่ใครจะไปคิดนะครับที่บอกว่าบุญมีแต่กำบังก็คือ เป็นความเขาเรียกว่าความไม่สะดวกความไม่พร้อมของทางเจ้าหน้าที่นะครับในอินเดียที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วฮะว่าความคล่องตัวความรวดเร็วความเข้าใจในการทำงานของมาแชลในสนาม หรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยมันไม่ทันการ การล้มไปห้าคันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งช่วยคนนั้นคนนี้นะฮะมีคนที่อาจจะเจ็บหนักกว่าก้องเจ็บหนักที่สุดถึงขั้นไม่สามารถลงแข่งขันได้นั่นก็คือ นักแข่งหมายเลขสิบสามเชเลติโนวีเอติเนี่ย แต่ก้องเองดูเหมือนจะเป็นคนท้ายๆด้วยซ้ำนะครับที่กว่าจะมีทีมงานมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือเนี่ยรถมันก็เข้าไปในพิทเนี่ยช้า moto2 เขาไม่ได้มีรถสองคันเหมือนกับ MotoGP นะครับทุกคนก็มีคันเดียว ดังนั้นเวลาที่มันเร่งรีบเนี่ยทีมงานก็พยายามเต็มที่แต่ ก็ได้แค่นะครับทำให้รถเนี่ยมันพอที่จะวิ่งลงไปในสนาม ในตอนนั้นมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วน มันมันคาดเดากันไม่ออกหรอกครับว่า ข้างในมันจะมีปัญหามีอะไรยังไงกันหรือเปล่า แม้เราจะมองข้างนอกว่าเอ๊ะล้มมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนักใช่ไหมล่ะก็เรียกว่าพอเอารถก้องเข้าไปก็แฟนๆนะครับมีความหวังกันแต่วิ่งไปวิ่งมาได้แป๊บเดียวไม่นานเท่าไหร่นะครับรถก้องก็ไปต่อไม่ไหวก็ต้อง retire ไปในที่สุด เห็นไหมครับก็ถือว่า ดวงบ้งดวงซวยแท้ๆเลยนะครับในในตรงนี้ เลยทำให้คะแนนสะสมของก้องในตอนนี้นั้นอยู่ในอันดับที่เก้า เขาถูก มานูเอล กอนซาเลสนะครับหมายเลขแปดสิบเอ็ดเนี่ยแซงแซงไปตามจริงแล้วทั้งคู่ก็คะแนนคู่คี่สูสีกันครับไม่ถือว่าห่างกันมากมายหรอกนะครับในหลักหน่วย เพราะว่ากอนซาเลสนั้นไม่ได้รับผลกระทบเหมือนกับก้องนะครับก็ไปตรงนั้น แต่อยากจะบอกทุกคนว่าในอันดับที่เก้าเนี่ยเป็นผลงานที่ต้องบอกว่าเข้าขั้นดีเลยนะครับใน โมโต ทู เนี่ย เพราะนักแข่ง โมโต ทู เนี่ยมันมีเยอะกว่า MotoGP MotoGP แค่ยี่สิบสองคันใช่ไหมครับนักแข่ง full time ที่ไม่ได้รวม test rider นี่ไม่นะฮะในขณะที่นักแข่ง โมโต ทู นั้นร่วมๆสามสิบคนครับ ดังนั้นการที่ติดมาในสิบคันแรกได้ในคะแนนสะสมหรือแม้กระทั่งใน race การแข่งขันเนี่ย ก็ถือว่า โอ้โหนะฮะถือว่าสุดยอดเลยนะครับอยู่ในในผลงานที่ผมว่าเลยคำว่าพอใช้นะฮะเลยเลยคำว่าจะบอกว่าให้แค่แค่พอผ่านๆไม่ใช่ครับต้องเรียกว่าค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในคะแนนสะสมในตอนนี้กัน มันก็น่าเสียดายตรงที่ว่าใน อินเดียเนี่ยนะครับก้อง รวมทั้งไอโอกุระด้วยนะฮะผลงานโดยรวมของ ทีมเนี่ย หวังผลได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ layout สนาม character ในส่วนของสไตล์การขับ หรือแม้กระทั่งการปรับเซตรถข้อมูลอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องของสภาพร่างกาย ที่เราได้เห็นนะครับว่านักแข่งส่วนมากทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจากยุโรป แน่นอนว่าอุณหภูมิที่ร้อนชื้นอุณหภูมิที่เรียกว่ามันเอื้อนะครับต่อให้มันเอื้อที่จะทำให้นักแข่งสักคนหนึ่งแบบจะเป็นลมให้ได้หรือว่าร่างกายขาดน้ำอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เป็นกรณีของฮอเฮมาตินนะครับในรุ่นใหญ่หมายเลขแปดสิบเก้าเนี่ยใช่ไหม พอเกิดปัญหาตรงนั้นขึ้นมาก็เลยทำให้ เรียกว่าเราเราก็หวังนะครับว่าโอเคละ ก้องก็คงจะ น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะสภาพร่างกายที่การปรับเนื้อปรับตัวนี้ได้ดีกว่านักแข่งเหล่านั้น แต่ไปไปมาๆก็ไม่มีโอกาสนั้นเสียแล้วนะครับเพราะว่าหลุดออกจากเกมการแข่งขันไปเนี่ยผมยังมองนะครับว่าถ้าก้องยังอยู่เนี่ยคงน่าจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆแน่ๆแหละครับแม้ว่า grid start ของเขาจะไม่ได้อยู่ใน กลุ่มหัวแถวเนี่ย แต่ชัดเจนนะครับตามสิ่งที่ยกออกมาเป็นเหตุผลให้ทุกคนได้ฟังนั่นแหละนะครับ สามสี่ ข้อมันเหมือนมันจะเข้าทางก้องพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับแฟนๆก็เลยหวังว่านะจาก นี้ไปเนี่ยนะครับเข้าสู่การแข่งขันในเอเชียแน่นอนนะครับว่า home race ที่ญี่ปุ่น อันนี้ก็คือถ้าทำผลงานได้ดีได้ดีทั้งคู่เลยยิ่งจะดีนะครับเพราะแฟนๆที่ญี่ปุ่นก็คงจะเข้าไปลุ้นไป เชียร์นะครับนักแข่งทั้งก้องแล้วก็ทั้งไอโอกุระซึ่งถือว่าเป็น home race ของเจ้าตัวด้วยนะครับเป็นเด็กถิ่นด้วยเนี่ยการแบบว่าน่าจะมากมายกว่าทุกคนกันแน่ๆรวมทั้งการแข่งขันในที่อื่นๆนะครับทั้งอินโดนีเซียนี่ก็คือก้องคือผู้ยิ่งใหญ่ที่นั่นนะครับ รวมทั้งในบ้านเรานะครับสนามช้าง ก้องก็ถือว่าเป็นคนที่ แม้ว่าจะพลาดพลั้งไป ในปีที่แล้วนะครับพลาดพลั้งเพราะว่าฝนตกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุไปเนี่ยแต่ถ้าผลการซ้อมผลอะไรต่างๆเนี่ยโดยรวมนี่ก็คือต้องยอมรับว่าก้องทำได้เหนือกว่าคนอื่นหลายช่วงตัวนะ ดังนั้นอันดับที่เก้าในตอนนี้มีโอกาสได้ลุ้นขึ้นไปใน top หก top เจ็ดไหม ผมก็ว่ามีมีอยู่นะครับมีอยู่เพียงแต่ว่าอย่าให้มันเจอสถานการณ์เหมือนกับที่อินเดียอีกแล้วกัน เพราะว่าในกลุ่ม top สิบเนี่ยมันก็จะมีคนที่อาจจะมามาหายหายมามาหายอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแบบ เอาตัวรอดได้ตลอดนะครับอ่าอย่างอย่างเป็นก้องอย่างเงี้ยนะครับคือบางทีไม่ได้ความผิดของตัวเองเนี่ยแต่มันก็เป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันหรือจากจากอะไรจากเหตุผลไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้พลาดนะครับพลาดคะแนนพลาดอะไรในสนามนั้นๆไปดังนั้นก็นะครับมาให้กำลังใจนักแข่งไทยกันต่อไปเพราะว่าที่ผมทำช่องทำอะไรมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตที่มาติดตามเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีนักแข่งไทยที่ชื่อก้อง สมเกียรตินี่แหละครับบางคนไม่รู้จัก Moto ทรี เลยไม่รู้จัก MotoGP เลยแต่บอกว่าก้อง สมเกียรตินี่อ๋อรู้อ่านะครับ บางคนก็เปิดใจดูรถแข่งมาก มากยิ่งขึ้นเพราะว่านักแข่งไทยเราเนี่ยก็เรียกว่า ก็ปีแล้วก็เห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่าก้องก็ยกระดับฝีมือจนสามารถชนะจนสามารถมีโพเดียมเนี่ยแม้ว่าในปีนี้นะครับจะยังไม่ได้ลุ้นเหมือนกับในปีที่ผ่านมาแต่ถ้ามองเรื่องของคะแนนสะสมเรื่องของอะไรเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอันนี้เราไม่ได้ว่าจะมาอวยนักแข่งไทยอะไรอย่างนี้นะคือ top สิบเนี่ยมันควรที่จะปรบมือให้อยู่แล้วกับนักแข่งกว่าสามสิบคนใช่ไหมครับ ดังนั้นสนามที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าทางก้องไหม ผมมองแบบนี้ดีกว่านะครับว่าถ้ารถ นะครับเซตมาดีแน่นอนว่าไอโอกุระเนี่ยก็คงจะเป็นนักแข่ง ที่มีข้อมูลมีอะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับทีมแน่ๆในฐานะ home race ในฐานะของเด็กถิ่นเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับที่จะได้ข้อมูลที่โอเคแล้วก็ นะครับส่งผลมาถึงก้องด้วยนะแต่อาจจะแอบเป็นห่วงว่าเรื่องฝนใช่ไหมล่ะเพราะว่าเวลาเจอฝนเนี่ยก้องก็มักจะมีเหตุที่มันได้ลุ้นได้ได้หวาดเสียวกันทุกทีนะครับดังนั้นก็ที่ญี่ปุ่นจะมีฝนหรือเปล่าเหมือนอย่างที่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ยฝนเพิ่ง <laughs> บ้านผมเนี่ยฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแต่ก็ยังครึ้มเมฆยังดำกันอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนอ้าวนะครับก็นะฮะฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเองก็เข้าใจนะครับว่ามีนักแข่งไทยเนี่ยหลายคนนะครับที่ลงอาจจะไม่ใช่รายการใหญ่แบบนี้นะครับในรายการระดับนานาชาติระดับเอเชียระดับอะไรเงี้ยแต่ผม จนด้วยความสามารถนะฮะที่จะไปติดตามทุกรายการจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้ที่ ทำรายการเมเจอร์ใหญ่ๆหลักๆอยู่ สามสี่ รายการยังจะไม่ค่อยทันอยู่เลยนะ นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าขัดๆเคืองๆกันว่าทำไมไม่เสนอข่าวคนนั้นคนนี้อะไรบ้างเนี่ยเพราะผมไม่มีข้อมูลนี่คือเรื่องจริงนะครับอืมแล้วจะให้ผมไปดิ้นรนให้มันเกินกำลังผมไปกว่านี้ผมก็ไม่ไหว เพราะว่านอกจากเรื่องของภารกิจตรงนี้ผมก็ยังมีงานส่วนตัวที่เพื่อนๆบางท่านที่รู้จักการเป็นการส่วนตัวนี้ก็ทราบดีนะครับว่าแต่ละวันไลฟ์สไตล์ผมเนี่ยยุ่งขนาดไหนอ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้นะครับก็คงจะไม่เกินสี่ทุ่มห้าทุ่มแน่ๆแหละครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่สองป่านนี้แม่ค้าน่าจะ คิดถึงผมแล้วนะฮะ <laughs> ส้มตำน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในวันที่ดินฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นักสวัสดีครับ